ค่ะเมื่อเราปอกมะม่วงเสร็จแล้วนะคะ ก็คืออยู่ในน้ำเกลือนะคะ เราก็ได้เวลาล้างๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาหั่นเป็นชิ้นๆตามที่เราต้องการนะคะ หลังจากนั้นมาเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องดองกันนะคะ เมื่อเราได้มะม่วงแล้วนะคะ ต่อไปก็จะสู่ขั้นตอนการดองนะคะ เราจะต้องดองมะม่วงก่อนเพื่อให้มันดึงความเปรี้ยวออกจากมะม่วงนะคะ แต่เราจะต้องให้มันมีความกรอบอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมะม่วงของเรานะคะ ที่ผ่านการหั่นทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เราจะดองโดยใช้น้ำปูนใสนะคะ น้ำปูนใสก็คือเราจะมีทำการซื้อปูนแดงมานะคะ กระปุกนี้ประมาณสามขีดนะคะ เป็นปูนแดงกินหมากทั่วไปสำหรับ ทำอาหารก็ได้นะคะ อันนี้พอเราได้มาปุ๊บเราจะใส่กระปุกไว้นะคะ ใส่กระปุกไว้แล้วก็รอให้มันมีน้ำใสๆด้านบนนะคะ เมื่อมีน้ำใสๆด้านบนเนี่ย เราก็จะเทน้ำใสๆด้านบนเนี่ยใส่กระมังของเราหรือใส่ภาชนะที่เราจะทำการดองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องมีเกลือนะคะ ในการดองนะคะ ก็คือใช้น้ำปูนใสกับเกลือนะคะ เท่านั้นนะคะ โดยปริมาณการใช้ของเรานะก็จะใช้น้ำปูนใสประมาณสามลิตรนะคะ หรือสามกิโลกรัมนะคะ กับเกลือนะคะ เกลือป่นเกลือเม็ดนะคะ ประมาณสองขีดนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้ความเค็มกำลังดีนะคะ ต้องให้มีความเค็มมากขึ้นนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราละลายเกลือเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีน้ำปูนใสกับเกลือนะคะ หลังจากนั้นมาเราก็จะเอามะม่วงของเรานี่นะคะ ที่ได้ผ่านการหั่นฝานเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเทใส่นะคะ เทใส่ภาชนะที่เราใช้ดองนะคะ เราจะเทใส่ภาชนะที่เราใช้ดอง เราก็จะทำการดองหรือ ดองเกลือไว้กับน้ำปูนใสแบบนี้นะคะ ไว้ประมาณสองวันนะคะ เดี๋ยวอีกสองวันเรามาดูกันนะคะ ค่ะหลังจากที่มะม่วงของเราได้ดองน้ำปูนกับเกลือไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาล้างทำความสะอาดสักสองสามครั้งนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะดำเนินการนำมา แช่ในน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลืออย่างเดียวนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้คือมะม่วงที่เราล้างเมื่อกี้นะคะ เราก็จะนำมาใส่ในน้ำเกลือนะคะ เราก็จะใช้ปริมาณน้ำกับเกลือ น้อยกว่าครั้งที่แล้วนิดนึงนะคะ โดยครั้งที่แล้วเราใช้น้ำสามลิตรนะคะ หรือ สามพัน กรัมนะคะ เราก็จะมาใส่เกลือนะคะ ซึ่งเกลือของเรารอบนี้ รอบที่แล้วเราใส่ไปสองขีด รอบที่นี้จะเหลือหนึ่งขีดหรือหนึ่งขีดครึ่งนะคะ ให้ลองชิมดูให้มันมีรส ออกเค็มนะคะ แต่ไม่เยอะนะคะ หลังจากนั้นเราแช่ไว้อีกหนึ่งวันนะคะ สีของ มะม่วงของเรานะคะ จะสังเกตเป็นสีธรรมชาตินะคะ ถ้าใครต้องการที่จะทำให้มันมีสีนะคะ หรือเหลืองกว่านี้นะคะ เราก็จะมีสีธรรมชาตินะคะ ให้ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำดูนะคะ นำลูกพุดมาล้างให้สะอาดนะคะ ใส่ในครกนะคะ เราจะตำนะคะ หรือจะทุบเอาก็ได้นะคะ ให้เม็ดข้างในมันแตกนะคะ จากนั้นมาก็แช่ในน้ำร้อนนะคะ ก็จะมีสีเหลืองเห็นไหมคะ สีเหลือง เอามากรองก่อนนะคะ หลังจากเราใส่น้ำเม็ดพุดจีนแล้วนะคะ เราก็จะทำการแช่ไว้นะคะ แต่ว่าถ้าใครต้องการสีเข้มกว่านี้ก็เพิ่มเมล็ดพุดจีนให้มากขึ้นก็ได้นะคะ แต่อันนี้ต้องการธรรมชาตินะคะ สีของมะม่วงเบานะคะ ก็เลยใส่นะคะ ก็ตั้งทิ้งไว้ประมาณ สิบห้านาทีนะคะ หลังจากนั้นมาค่อยมาล้างน้ำแล้วก็ทำการแช่อิ่มกันนะคะ สำหรับน้ำเชื่อมของเรานะคะ เราจะใช้น้ำตาลทรายนะคะ วันนี้สองกิโลกรัม ต่อน้ำนะคะ หนึ่งขวดนะคะ หนึ่งขวดนี้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ เพื่อให้เป็นน้ำเชื่อมนะคะ เข้มข้นหน่อยนะคะ กับน้ำเรียบร้อยเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ โดยใช้ไฟกลางนะคะ ไฟอ่อนนะคะ ถึงกลางนะคะ เพื่อให้น้ำตาลทรายที่เรา ทำน้ำเชื่อมนะคะ ละลายนะคะ เราจะได้น้ำเชื่อมเข้มข้นนะคะ สำหรับเอาไปแช่อิ่มมะม่วงเบาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราเอามะม่วงดองของเรานะคะ ที่ล้างสะอาดแล้วนะคะ ในครั้งสุดท้ายนะคะ เอามาใส่กระปุกหรือภาชนะที่เราต้องการนะคะ ที่จะเก็บในตู้เย็นนะคะ หลังจากนั้นเราเทน้ำเชื่อมนะคะ ที่เราทำไว้นะคะ ซึ่งเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเทใส่ลงในมะม่วงของเรานะคะ เพื่อทำการแช่อิ่มนะคะ เมื่อเราเทใส่เรียบร้อยอันนี้เราก็จะนำไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ พรุ่งนี้เช้านะคะ รับรองความอร่อยแน่นอนค่ะ เอาออกจากตู้เย็นแล้วค่ะ หลังจากแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ สีสันสวยงามนะคะ น่ากินนะคะ กรอบนะคะ มะม่วงเบาแช่อิ่มสวนมีตังค่ะ มาทานกันเลยนะคะ